สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบม่วง ดอกเล็กสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ด้วยริบบิ้นสามเส้นนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ คลิปที่ผ่านมาจะเป็นริบบิ้นสี่เส้นนะคะ จะดอกใหญ่หน่อยนะ จะเป็นกุหลาบสีเหลือง ส่วนตัวนี้จะเป็นกุหลาบสีม่วงนะคะ ตัวนี้ดอกจะเล็กตัวนี้ดอกใหญ่นะคะ สวยๆ น่ารักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะแล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม
เสร็จแล้วเราก็จะสานเป็นฐานหก
จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่างแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ด้านล่างนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ นี่นะ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดเราจับให้เข้าที่ แบบนี้ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สองจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สองจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สองจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สองจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะนี่นะคะคือตัวนี้นะค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะนี่นะคือช่องนี้ออกช่องถัดมา ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสองเส้นนะหนึ่ง สองแบบนี้นะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ในแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งหกกลีบหกเส้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลย จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เส้นที่สี่จะทับด้วยเส้นที่ห้า แล้วก็เส้นที่ห้าทับด้วยเส้นที่หก ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาหกเส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะ จับหมุนให้เป็นเกสรนะ เราจะหมุนอยู่ที่หนึ่งรอบนะคะ จับหมุนมาเลย แบบนี้นะคะ พอชนหนึ่งรอบแบบนี้แล้ว เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะ ออกมาสานก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะ นี่นะคะให้ลอดผ่านมาสองช่องสองกลีบ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งหกกลีบหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนะคะ กลีบถัดมานี่นะ มาฝั่งด้านขวามือนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอก ใต้เส้นที่เราเสียบริบบิ้นลงมานี่นะคะ ใต้กลีบนี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เราจะเอาริบบิ้นที่อยู่ใต้กลีบที่เราเสียบครั้งแรกนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบถัดมาแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะ เสร็จแล้วก็เสียบตรงตัวดอกอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับกลีบให้เข้าที่สวยงามนะคะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกัน จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะนี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลย นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลีบจะพองออกมานิดนึงนะคะ ดูความสวยงามเลย ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบม่วงเล็ก สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่ๆนะคะ ด้วยริบบิ้นสามเส้น ใส่เหรียญที่หลังได้นะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ แบบใหม่ๆด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ